เพื่อนดูน้ำตานะ ก็จะเป็นมิงมิงขนขนอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะแก้มนี่เหมือนพวก ลูกท้อเลยนะเพื่อนๆเนี่ย แน่นๆด้วยนะเพื่อนๆครับ สวัสดีครับอยู่กับบูม Jomreviews ครับวันนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้พอดีผมถอย ตัวนี้มาครับนี่เลยจะมารีวิวครับ นี่ครับ หมอนน้องแซดขับครับนี่ วันนี้เรามาแกะกันไปแบบเร็วๆนะถือว่าเป็นการเช็คไปด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ จะซื้อนะครับนี่ ตัดกันแบบไวๆครับเพื่อนๆ หมอนใบนี้มันน่ารักนะครับเพื่อนๆสีเพื่อนๆตัดแล้วก็นี่ มาแน่ น้องน่ารักนะฮะนี่สีเข้มๆด้านหน้าด้านหลังครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูถุงกันก่อนนะ เผื่อเพื่อนๆจะเลจิกเช็คนะถุงใบใหญ่นะเพื่อนๆดู ใบมาอย่างนี้เลยเนี่ย ฮะแล้วก็มีเขียน Pop Mart Crybaby Pillow ครับเพื่อนๆ แล้วก็มีด้านหลังมี QR code แบบนี้นะเนี่ย QR code แบบนี้นะนี่เอาไว้เช็ค นี่เป็นที่หิ้วอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆคือแพ็คมาดีอ่ะพลาสติกก็หนาๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่อย่างนี้เลยฮะแล้วก็ ที่ป้ายเขานะจะมีลวดลาย ผสมผสานที่ตัวกระดาษนะฮะที่แบรนด์เขาประมาณนี้เลยนะ นี่ครับมาเป็นขนขนมิงมิงอย่างนี้เลยฮะ นี่ครับเพื่อนๆดูใกล้ๆประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆดูน้ำตานะ ก็จะเป็นมิงมิงขนขนอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะแก้มนี่เหมือนพวก ลูกท้อเลยนะเพื่อนๆเนี่ย แน่นๆด้วยนะเพื่อนๆครับ เนี่ยแน่นๆอย่างนี้เลยนะบีบ แน่นๆอย่างนี้เลย น่ารักมากจมูกออกชมพูปากแบบนี้ปากนี่ เขาจะเย็บได้แบบเหมือนตะข่ายถี่สีเงินๆเลยนะเพื่อนๆตาจะแบบนี้เลยฮะประมาณนี้เลยนะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันต่อครับเพื่อนๆเนี่ยฮะขนจะแบบนี้เลยนะฮะเหลืองๆทานตะวันที่เขาเรียกทานตะวันนะฮะ แล้วก็ผมดำๆอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆก็ ซูมให้เห็นนิดนึงครับนี่เข้าใกล้ๆนิดนึงตาจะแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ น้ำตาจะฟูฟ่องอย่างนี้เลยฮะ นี่ ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆคลิปนี้ไปไวๆแก้ม ออกจะมีเลื่อๆชมพูนิดๆด้วยนะสีจะไม่เสมอกับตรงบริเวณสีน้ำตาลนะจะออกชมพูนิดนึงสีเงินเงินแล้วก็เป็นตะข่ายตะข่ายนิดนึงครับเพื่อนๆจมูกก็จะเป็นอย่างนี้เลยฮะทีนี้มาที่ป้ายครับ เนี่ย Crybaby เนี่ย นี่ครับ Pop Mart แล้วก็รายละเอียด ของสินค้าครับนี่ฮะ ประมาณอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆลองเช็คกันดีๆนะฮะเวลาซื้อออนไลน์นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญป้าย ที่เย็บติดกับตัว น้องมานะฮะ Sad Club Pillow ครับนี่ฮะป้าย อันนี้รูปๆดูจะแบบเป็น เหมือนนูนๆเป็น พลาสติกแบบ ตัวอักษรแบบ ฝืดๆนะฝืดๆนูนๆนิดๆนะเนี่ยฮะ เนี่ยจะฝืดๆนะลองจับดูดีๆนะแล้วก็จะเงาเงาวิ้งวิ้งอย่างนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยลองดูลองเบสิกเช็คกันดูนะด้านหลังก็จะเป็นนี่ฮะ สติกเกอร์สะท้อนแสงครับของ Pop Mart แล้วก็รายละเอียด นี่นะครับรายละเอียดต่างๆ QR code ก็จะกระดาษก็จะหนาๆดูแข็งๆหน่อยนะฮะ ด้านหลังก็ไม่น่ามีอะไรครับเพื่อนๆก็เป็น ขนๆอย่างนี้ฮะ วันนี้ก็ไปสั้นๆครับเพื่อนๆไม่มีอะไรมากเป็นหมอน Sad Club Pillow ทันตะวันน้อง Crybaby นะฮะ นี่นะครับ ราคาก็ดูที่เว็บไซต์ Pop Mart ได้เลยครับ ส่วนร้านข้างนอกก็จะเป็นราคา resale ครับเพื่อนๆก็ลองเช็คดู ลองดูรายละเอียดครับ วันนี้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับหมอน Sad Club Pillow Yellow นี่นะฮะ น้องหรือน้องทันตะวันครับนี่ฮะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับรีวิวเที่ยวกินช็อปหรือว่าจะเป็น art toy นะครับ ฝากติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับคลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ